สวัสดีเวลาห้าหกโมงแรง <laughs> พี่น้องเอางัวเอาควายเขาคอกหรือยังครับ <laughs> มันเกี่ยวอย่างไรใจเจ้าขายรถจะ <laughs> เวลาหาแรงเอางัวเอาควายเขาคอกหุงข้าวกินข้าวแรง
เออ อา
นะมาเมื่อนี้ลูกค้ามาหายเสียมจากอุบล
ราชธานี
อุบลราชธานีเอารถมาขายจากอุบลนะเป็นพี่สาวเรา
ครับ อา
inbox เข้ามาใน Facebook
ครับ
นะตีราคาบางใดก็บ่จบ
บ่จบ บ่จบ
มาหาไอ้เสียมนี่แหละว่าอืมเออมาบอก
แม่น ไปหลายหม้องแล้ว
เออไปมาหลายมองแล้ว
เออ
นะอยากได้ราคาไอ้เสียมดีสุดก็เลยเลยขับมาจากอุบลครับ
อืม
กลับเรื่องไหนนอนเราบ่นี่
อา
จะส่งเราขึ้นรถตู้รถทัวร์กลับได้นี่ให้เรานอนโรงแรมคืนนี้มื้อเช้าก็ให้เรากลับบ้านนะมาไปดูกัน
ไปค่ะอันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอัดคลิปดูรถเลยนะ
รถรถนี่ ค่ะ
มาที่รถเนี่ย
มาของนี่แหละ
โอ้ผู้หญิงมาทั้งคู่เลยโอ้ยมั่นใจมา
ค่ะ
แล้วกลับจั่งใดทีนี้
ถึงที่เลย
อันมีรถมีรถกลับบ่คะแบบ
นี่รถ
ไม่น่าทันแล้ว
ซื้อรถกลับ
เดี๋ยว
แบบว่า <laughs>
เจ้า
เดี๋ยวให้เซลไปหาโรงแรมนอนก่อนที่นี่
ซื้อจังได บ่อันบ่มีบ่มีทัวร์รถทัวร์รถหยัง
พูดแล้วเมื่ออื่นเช้าให้ครับ รถทัวร์เหรอ
รถทัวร์มีอยู่แต่บ่รู้ว่าสิมีรอบทันบ่
แต่ต้องเป็นช่วงเช้าครับ
บ่ช่วงนี้บ่มีบ่คะ
ใช่ครับไม่มี
ว่าจะพาเลาไปเบิ่งก่อน
ดึกอันตราย
ไปเบิ่งอยู่
เดี๋ยว
ไม่แต่ยังไงลูกค้าต้องรอตังค์อยู่ดี
อ๋อ
เราต้องรอตังค์กลับใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เพราะว่าเขาทำจ่ายพรุ่งได้พรุ่งนี้ครับ
อืม
อืม
พรุ่งนี้เช้าแปดโมง
ถ้าถ้ามันมาประมาณเนี้ย <coughs> เลยเวลา
นอนโรงแรมก่อนนอนโรงแรมก่อน
คือคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
มาดูรถกัน
ครับ
รถรถมันยังไม่หมดงวดนะ
อ่าอ่า
อืม
ที่หนูคุยนั่นแหละ
ติดไฟแนนซ์
รถเดี๋ยวจะปิดให้แต่ว่าคือต้องหาที่นอนให้ลูกค้าก่อน
ใช่
ครับ
<laughs> นอนโรงแรมก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าให้กลับมันดึกดื่นอันตราย
อา มันอันตราย
<laughs> มาตัวนี้เป็นรีโวปีไหนจำได้ปะ
Revo ปี สิบเจ็ด สิบแปด จ้ะ
เจ็ดสิบแปดเนาะ ขอราคามาบนตอสักคำเลย บอกว่าเอารถรถด้วย
อืม
ถึงไฟมึงนี่แตกไหมนี่
อืม
แตกแทบทุกคันกันเป็นรีโวหรือว่าอ่าวีโก้
มันโดนกบ กบแม่นบ่อ้าย
<laughs> ฮะ
มันโดนกบเตะแม่นบ่
เออใช่ใช่ใช่ ขออนุญาตดูรถหน่อยนะจ๊ะ โอ้น็อตสวยเลย เดิมประตูเดิม
ใครดูแลรถ
โอเคเม็ดอาร์คเดิม
อา เป็นอยู่ครับ
ตามสบายเลยนะ
ตามสบายบ่ต้องเก็บหรอกลูก
เออที่
ยาย อันนี้เอง
เครื่องเป็นไงลูกพี่ดีวะเครื่องดีวะ
ดูเลยค่ะ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่
เอ
เพราะว่าไม่เคยทำไม่เคยทำหนูขับเอง
อ
อ่าไม่เคยตำ
เออกลับเอง กลับเองใส่
ใช่ไม่เคยไม่อะไร
ไม่เคยตำเจอแต่คนอื่นเข้ามาตำ
หนีก็ไม่เคยทำ
ใช่ไม่ใช
อ๋อโอ่เคโอเคหยอกหยอก หนูไม่เคยขับตำเลยมีแต่คนอื่นมาตำ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หยอกหยอกหยอกโอ้แต่รถเรางามแห้งแต่อาจจะเลอะหน่อยนึง
แต่ว่า ไม่ไม่ค่อยได้ล้างเลย
เออว่าเป็นยังว่าเป็นยัง นะ
รถจอดอยู่บ้าน
อันนี้ขี้ฝุ่นได้ซื้อล่างได้
แมนค่ะ
นะแต่ว่าเครื่องดีแห้ง
ปรับได้เออ
เออน้ำมูกน้ำมันมองมีเยอะเลย
บ่มีน้ำมันเยอะ
แมนเพราะว่าเราก็เคยเป็นอย่างรถจอดค่ะ ไปทำงานคือกระจก
อ๋อขี่เฮ็ดงานเว้ยเฮ็ดงานอยู่ไสนี่
อัน
มีสำเนารถไหม
ตอนนี้มันอยู่อันอะไรคะ
มีสำเนารถ
ขอสำเนารถหน่อยจ้ะ
สำเนารถมาให้เบิ่งเนี่ย
อยู่ค่ะ
ไม่อยากรู้เนาะ
ไม้แสนสี่
หนึ่งแสนสี่หมื่นโลหกเกียร์ไหมหรือห้าเกียร์หกเกียร์
ตัว เจพัท
รถหกเกียร์
เจพัท
เยพัด
ไม่เคยทำสี
โอเคงาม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 อยู่ราคา รถก็งามอยู่ เออผู้ขายก็งามงามนะ <laughs> เดี๋ยวตั้งย่อแล้วหน่อยเพื่อเราจะลดราคาให้
อ่า
นะเพื่อเราจะลดราคาลงให้อีกนะ <laughs> สองพันโอ้นึกว่าสิบสามสิบแปด
สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด
เออเลขเลขมันหายไปหน่อยนึง
อ่านเห็นบอกปล่อยจำได้อยู่
<laughs> ตกใจหมดนึกว่าสิบสาม
รีโวยังปีสิบสามเจ้าก็ได้
เออรถตัวนี้มันมีปีสิบสามมีนะเดี๋ยวตกใจแต่สำเนาจางรถปีสิบแปด
ราคาให้น้องฟัง
เดี๋ยวต้องเช็คยอดปิดไฟแนนซ์ ดูแลหน่อยหาที่หลับที่นอนให้ลูกค้าเลยนะ
อืม หาข้าวหาปลาลูกค้ากินน้ำเด้อ
เออหาข้าวหาปลาลูกค้ากินด้วย สั่งข้าวสั่งปลาลูกค้ากินด้วย ให้กับอิ่มหนำสำราญ
อ่า
อิ่ม
กินอิ่มนอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับหนังท้องตึงหนังตาหย่อน <laughs> สภาพสีไม่ต้องเคลียร์เลยมีแตกนิดเดียวไป
เปื้อนรอยเปื้อนเสียง
ยางต้องเปลี่ยนไหมลูกพี่
ยางเลยพี่ไม่เห็นปีไม่เอาปีเข้าไหนบอก
ยางต้องเปลี่ยนอยู่แล้วยางดอกมันหายหมดเลย
อืม
เออ
ยางโดนอยู่แล้ว
ต้องเปลี่ยนแค่ยางอย่างนั้นอย่างเดียว
สีต้องต้องดูอีกทีหนึ่ง
สีน่าจะแทบไม่มีแล้วขัดเอา
น่าจะไม่ต้องเก็บน่าจะไม่ต้องเก็บ
สีไม่ต้องขัดเอาเพราะว่าสีมันสีมันเทารวยอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวลงคลิปไปนะพี่น้องจะมาขอซื้อด้วยเนี่ยเออสภาพนางฟ้าเจ้าของเอามาขายโดยตรงจากอุบลราชธานี
ราชธานี
<laughs> อุบลไอเสมแล้วไอเสมมี เอฟ ซี ในดวงใจอยู่พี่จอนนี่มือปราบ <laughs> นะเราอยู่อุบลปะ
เอออยู่บน
เอออุบลนะไอจอนนี่มือปราบ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเช็คยอดปิดไฟแนนซ์ให้แล้วก็ เหลือเท่าไหร่แล้วที่เอากลับ ต้องหามองรับมองนอนเราก็ <laughs> เดินทางกลางคืนอันตราย เป็นห่วงมื้อเช้าก็เห็นเรากลับ เราบอกแล้วจะตีรถกลับเลยบอกห้ามบอยกลับมาผู้หญิงสองคนพร้อม
ครับแม่ลูก
ใจเออใจสปอร์ตพร้อมเลยนะโอ้ขับมาจากอุบลเออใจเกินร้อย
อืมใจเกินร้อยเนาะเออ แสดงว่าไปเช็คมาหลายหม่องบ่บ่จบ
<laughs>
เลยหอดมาหอดสักเกี่ยว
เออ
สี่สาหาร้อยโลพี่น้องเอ้ย
โอ้มาหายเสียมนึกว่าว่าเล่นเนาะโอ้มาจริงหรือเปล่าเออมาจริงหรือเปล่า <laughs> เออ
มาจากอุบลจังโลนะสี่ร้อยบ่
ได้เหรอคะ
สี่ร้อยบ่โล
ถึงรู้เลย
แม่ค่ะ
สี่ร้อยกว่าโล
เห็นผมหายเสียมมาจะถึงแปดโมงเช้าไอ้เสียมก็
คอยว่า
ฝนมันตกมื้อเช้าก็เลยน่านออกมาแน่
เอออ๋ออ๋อ
คอยว่าสิไปอยู่ไปเดือนหน้าไปอุบล
อันโอ้ยเดี๋ยวจะมานานไปแห่งขี้ข้านมาอยู่ทางกับบ่ดีคอยแลนมา
เออ เออ เออ
เท่าไหร่พี่บอกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามห้าสามหกหรอ ถูกไหม
เดี๋ยวดูดูในกลุ่มก่อน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูราคาให้ คุยกันไม่ได้เท่าไหร่นะในกลุ่มในกลุ่ม <laughs> ในกลุ่ม
โอ้ย
ดูให้แป๊บหนึ่งพอดีเช็ครถวันหนึ่งเป็นร้อยเลย <laughs> เยอะจัด <laughs> นี่คนจริงตอนแรกโทรมาว่าไอ้เสียมถึงแปดโมงเช้านะ
อ่า
ไอ้เสียมก็เอ๊เที่ยงแล้วโอ้ เจอเจอคนไม่จริงอีกแล้วเออ
ต้มแล้ว ต้มเขาอีกแล้ว
ว่าเราเจอ
อันนี้แหละจริงจัง
เออเราเจอเจอเยอะไงเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเรา การหลอกลวงเรามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่า <laughs> เราก็ไม่ได้โทรตามลูกค้าส่วนมากลูกค้าก็เลยโทรมาพอโทรมาอีกทีบ่ายสามไอ้เสม จะถึงแล้วเด้อเหลืออีกแปดสิบโลฮะมาจริงเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เอาตกใจหมดเลยว่ามาจริง โอเคจ้ะเดี๋ยวเช็คยอดปิดให้แป๊บนึงเดี๋ยวเช็คราคาให้นะโอเคขอบคุณพี่สาวมากๆจ้าหวัดดีหวัดดีจ้าผม โอเคครับก็เคสนี้ก็ปิดไปที่เรียบร้อยนะ <laughs> ลูกค้าก็บอกว่าไม่ขอนอนจะเดินทางกลับเลยเพราะลูกสาว
คิดฮอดบ้านแห้ง
คิดบอดคิดนอดบ้านแห้ง
เออ
<laughs> เออว่าลูกสาวต้องไปโรงเรียนมื้อเช้า
เออ
นะ เออเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยเด้อเลยเด้อเก็บของเก็บยัง
จ้าจ้าเดี๋ยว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 แป๊บ
อ่า
ให้เรียบร้อยเด้อ
จ้า
มาสิน้ำลำบาก
จบโมเมนต์ว่าเออพอเงินลุงเงินล้านจงมาให้เสียมอีกเออ
เงินเงินล้านที่ห่างเด้
<laughs> ไอ้เสียมมาขึ้นนะเออ
เงินล้าน
มิดจัดเด้อ
เออมิดจัดนะลืมเงินล้านนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอารถทำรถราคาให้ได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลดราคาให้เออ
อ่า
อันเดี๋ยวสิพาพี่พี่สาวเลยได้
อ่าได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวสิ
ได้ได้
พี่สาว
พาเพิ่นมา
มาเออหาคนมาซื้อเดี๋ยวรับค่าแนะนำอีกห้าพันบาทนะเออเห็นป่ะนี่
เออ
ขอบคุณค่ะ
นะได้ลูกค้าพร้อมได้ขายรถพร้อมได้นั่นหนาขายรถให้เขาต่อไปอีก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้น้องกวางดงเราเฮ็ดเอกสารซื้อขาย
บัตรถึงไหน คุณค่ะ
เอกสาร
นะก็ขอบคุณพี่สาวมาจากอุบล นะเราจะถามซื้อพี่พี่สาวชื่อชื่ออะไรนะเดี๋ยวจะลงคลิป
ชื่อว่าแบบว่า
พี่พี่วาดเนาะ
ว่า
นะพี่วาสนานะจ๊ะ <laughs> นะก็ขอบคุณหลายๆนะเดี๋ยว ว่างๆนะเดี๋ยวจะไปเล่นอุบลน้ำนะขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ทางอุบลพร้อมนะเป็นจังไดเนาะพี่น้องอุบลฝนตกหนักบ่
น้ำท่วมยังเนอปีนี้
เสือ สระแก้วเราบอกว่า ตั้งแต่มาไอ้เสียม ตกเบิดมือเลยจังดียังเราเป็นผู้หญิงเราบ่ลงข้างทางเบิ่งยางแล้วดิ <laughs> เบิ่งยางเลยเห็นไหม โอ้ยดีแล้วมันขับรถเลี้ยวเดี๋ยวจะลงข้างทางเลยนี่
โอ้ยมันฟุดฟัดฟุดฟัดนี่ค่อยๆเอา
<laughs> เออ นั่นแหละยางมันบวมบวมนี่เราถนนมันลื่นพร้อม นะโอเคจ้านะผู้ใดจะสนใจติดต่อรถคันนี้เดี๋ยวเสียมเปลี่ยนแม็กไม่ยางไม่ให้ก็ติดต่อเข้ามาฟรีดาวอ่ะเดี๋ยวขอขายของอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ปีแรกผ่อนหกพันปีที่สองผ่อนเก้าพันกว่า ออกรถศูนย์บาทรถเดิมรถบ้านนะจ๊ะไปแล้วผมสวัสดีครับ